ในมาตรฐานพระเครื่องไทยนะครับ วันนี้ของคุณเอกนะครับ คุณเอกนะครับอีก 5 องค์นะครับ เป็นพระพิมพ์ประธานทรงประธานละ3นะครับ เส้นได้1และสายยัด1ครับ นี่เป็นพระในรศนะครับรศ85 หรือ 2409 นะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ มาตรฐานขององค์พระนั้นแน่นตึกนะฮะเนื้อหานะครับ สมบูรณ์เห็นไหมครับ ลายเซ็นนี่ครับพาดคอนี่เลยครับนี่ฮะลายเซ็นที่เป็นลายเซ็นพระสมเด็จโตนี่ครับ นะชัดเจนฮะนี่ครับลายเซ็นสมเด็จโต และนี่ครับคำว่าโตนี่ฮะ เห็นไหมครับต่อเต่าสระโอ และในองค์พระนะครับจะมีตัวนูนขึ้นมาและตัวยุบลงไป หมายความว่าพระองค์นี้สมเด็จโตท่านสร้างกับมือ โดยการกดตราประทับลงไปตรงนี้ครับ จึงเห็นอย่างนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ฮะจะมีการยุบลงไป เพราะนะฮะการสร้างเสร็จปุ๊บยกออกจากบล็อกแล้วท่านจะกดเลยนี่ฮะตรงนี้ครับท่านจะกด เห็นนะฮะเป็นตัวเต่านี้ นี่คือการที่ว่าท่านสร้างกับมือนะครับนี่ฮะเนื้อพระโอ้โหแบบแตกเป็นเกล็ดกระดีเลยเนื้อแน่นตึกฮะดูนะฮะ โอ้ เห็นนะฮะเนื้อแน่นมาก มวลสารครบนะฮะอันนี้เป็น นพเก้าเลยดีกว่านะฮะนี่ฮะ นี่อันนี้เป็นตัวหนังสือนะครับนี่ฮะ สัญลักษณ์นะฮะ แน่นนะครับ องค์ที่1ครับ องค์ที่2เป็นเนื้อนมข้นครับปี 2409 หรือ 85 เห็นไหมครับ องค์นี้จะสวยนะครับเห็นไหมครับสร้างด้วยมือท่านเองนะครับนี่ตามทับที่ท่านกดหลังจากพิมพ์เสร็จนะครับนี่ฮะ ลายเซ็นนะฮะก็จะมีนี่ครับที่เกตนะ แล้วก็พาดคอเหมือนเดิมครับ อันนี้จะพิมพ์ในบล็อกนะฮะแล้วก็ที่หน้าท่านจะเป็นต่อเต่าหน้าอกเป็นต่อเต่า เนื้อสวยมากครับ สัญลักษณ์นะครับนะฮะหลายๆจุดนะฮะองค์นี้ดูง่ายมากดูง่ายดูง่าย เพื่อนๆนะครับที่นะสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ คุณเอกนะฮะนี่ฮะ เนื้อนมข้นนะครับ ก็ติดต่อได้ทุกวันนะครับที่ท่านนะฮะอยากจะซื้อนะฮะนี่ฮะลายเซ็นเห็นไหมครับ จะเป็นทิวและพระเขาจะดูง่ายมากนะฮะเพียงแค่เอียงอย่างนี้นะครับ พี่จะเห็นแล้วครับนี่ฮะ เห็นนะครับเนี่ยแค่นี้เองดูง่ายมากเลยนะครับ พระแท้แท้ที่พระนะฮะส่วนองค์นี้นะครับเป็นรศ85หนึ่งองค์เป็นพิมพ์ที่มีสังคตินูนขึ้นมา เป็นพิมพ์ที่หล่อเหลาเลย ตรงนี้จะเป็นตอเต่าเลยนะ กดลงไป นะนี่นะสังคติชัดมากนะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่ทรงเจดีย์นะครับนี่ฮะสัญลักษณ์นะครับสองฝั่ง นะฮะการกดอยู่นี่นะครับ เป็นตอเต่าชฎานะครับนี่ไล่ขึ้นไปเลย นี่เขียนคำว่าโตครับนะฮะ นะครับ นะฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะโตนะครับแล้วก็นะ นี่ครับ นะเนื้อพระเนี่ยสมบูรณ์ครับ นะสมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์นะดูนะฮะ นะครับ สังเกตดูดีครับพระองค์นี้ครับเนื้อดีครับเนื้อดี เห็นไหมฮะเนื้อดีมาก เนื้อนุ่มเลยครับ เส้นได้นะครับเส้นได้รศ88หรือ2412นะฮะองค์นี้นี่ครับ พระที่ผมหยิบออกมาเป็นพระของผมเองนะ เห็นไหมครับ ลายเซ็นตามฐานนี้นะครับ นี่ฮะ พระองค์นี้ดูไม่ยากครับเพราะว่าเป็นเนื้อที่ เนื้อปูนฮะเนื้อปูนที่แกะปูนครับนี่ฮะลายเซ็นตั้งแต่ข้างนอกเข้ามาที่หูเลย ที่คอออกฝั่งนู้นเลยเห็นไหมฮะพาดคอเลยไหม นะฮะ ครับผมนะฮะเห็นไหมครับดูไม่ยากครับเนื้อนี่ฮะโอ้โหเก่ามากเป็นกูเก่านะกูเก่าบางพรม แน่นตึกฮะมันวับเลยฮะอันนี้นะ มันวับเลยเห็นไหมครับ เอกลักษณ์ครับมีแน่นอนครับ ดูหลังพระครับเห็นไหมฮะ เขียนว่าพระโตนี่ฮะพระโต เนี่ยอ่านดีครับเนี่ยพระโตนะฮะพระโต นะครับก็นะมี3องค์แล้วองค์ที่4ครับพระสายญาติที่ว่ามีน้อยนะครับนี่ฮะมีที่ธัญญาและพี่สายันด้วยนะฮะ อยู่ในนี้ครับธัญญาและพี่สายันด้วยนะฮะธัญญาก็มีประมาณ5องค์เนื้อวรคังสุรคังเลย นะครับ สวยครับเหมือนพับเลยครับถ้าลองได้ใช้นะฮะ สะสมไว้ไม่เสียหายพระสมเด็จโตแท้แท้ที่องค์พระนี่ครับเนื้อในพระเลยนี่ครับ เห็นไหมฮะ ให้ทุกท่านนะครับ จำไว้ว่าพระสมเด็จโตต้องมีลายเซ็นแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะลายเซ็นของท่านและ วัดนะฮะในการสร้างนะครับนี่ฮะ นะครับนี่ครับ ชื่อลายเซ็นวัดเนี่ยอะไรมันจะมีครบหมดเลยแต่ว่าเราต้องสังเกตดีๆนะครับจะมีอะไรริ้วรอยพวกนี้นะ ให้พี่ๆสังเกตดีๆนะครับส่วนพระแท้เนี่ยไม่ต้องห่วงครับที่ผมนี้นะครับให้ทุกคนได้เช่าบูชาและก็พิจารณากันด้วยที่ว่าพระสมเด็จแท้แท้ที่องค์พระส่วนใบรับรองนี้นะครับท่านใดที่ทราบเหตุว่าใช้การสแกนหลังพระแล้วก็ตรวจสอบพระเครื่องได้โดยตัวท่านเองโดยที่นะฮะผมจะมีใบตัวนี้ไปให้นะครับเพื่อให้ศึกษานะครับคือใบพวกนี้นะ ได้ศึกษาด้วยนะครับ ดูกันใน YouTube แล้วก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ จะเห็นนะครับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในพระสมเด็จ สวัสดีครับ